สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตู้คาราโอเกะบนติวชั้น3
มาทำไมคะ
แต่เอาตามากเลย วันนี้จะพาหมวยมาร้องเพลงเสียงแหบอยากจะร้องเพลงอีกค่ะ
เออ
เดี๋ยวเราเจอเพลงของหมวยกันเลย
เออ สู่เลิกงานแล้วใช่ไหมคะเลิกงานกี่โมง
เรื่องอะไรของโมงกำลังกินอยู่ทำไม
ห้ามถ่าย คนไทย
คนถ่ายคือแก
คนไทยอกหัก
อ๋อ วันนี้คนถ่ายอกหักจะพาคนถ่ายมาร้องเพลง
เออ
แต่เรายังหาเพลงไม่ได้เลย
คนถ่ายไม่ได้อกหักธรรมดาค่ะเสียงแหบด้วยเซ็กซี่มาก
อ่ะ เออ ถ่ายให้กูหน่อยสิ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
หน้าเมามากเลยค่ะเพื่อนๆดู
หน้าเมาเหรอ
เมามาก
หน้าเมาตรงไหนไม่ได้นอนกลางคืนเครียด เครียดเพราะอะไร
อกหัก ขอเพลงน้ำใต้ศอกหนึ่งเพลงค่ะด่วนๆ
ขอเพลงน้ำใต้ศอกเดี๋ยวกูร้องให้เอง
ดูนะคะดูการแต่งตัวเซ็กซี่เวอร์แซ่บเวอร์อะไรอย่างงี
ทำไม แซ่บเวอร์เพราะอะไรรู้ป่ะวันนี้มีแต่คนทักว่า
้
กูออกมาจากบทละครหรือไง รู้ไหมเรื่องอะไร
เรื่องอะไรคะ
อะไรนะมึงอะไรนะอีไล
อะไรอ่ะ
อะไรนะที่กูอ้วนๆอ่ะ พระอภัยมณี
ผีเสื้อสมุทร
เออ ไม่ได้
ผีเสื้อสมุทร
ไปเรียนติวมาเขาบอกว่าผีเสื้อสมุทรขึ้นรถคันแรกเลยทั้งนั้นที่กูยังไม่ได้บอกเลย
ก็คืออย่าเครียด
ก็คือไม่เครียดแหละแต่ให้ทรายอ่ะ
ไม่เครียด
กดเพลงก่อนหาเพลงก่อน
กดเพลงค่ะกดเพลง
จะเอาเพลงของนิวจิ๋วไหมล่ะ จะถามอยู่เนี่ย แล้วเธอจะเอาเพลงอะไร
คืออย่าทะเลาะกันนะคะพัก
อยู่ก่อนแป๊บ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เพลงของหมวยแล้วของน้ำชา เพลงที่ฉันเคยยืนอยากร้อง เสียงแหบๆก็จะร้องให้ฟัง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงหมวยกัน เดี๋ยวเปิดเพล
กูจะร้องกูเศร้า
งก่อน ใจเย็นนะ แป๊บแป๊บโหแฟลชไม่เข้าตามองไม่เห็นตัวเลขเลยอ่ะ
เร็วเร็ว เร็วกูรอนานแล้ว
นี่มาแล้ว
อาโซ จับ กล้อง
ขอส่งมอบไมค์ให้กับ
อารวาสกู
ใครร้องคะใครร้อง
คุณตรีมึงร้องเพื่อนกูดิ
มึงร้อง
คุณสรี ดูเสียงนะคะมานะเวอร์ ร้องดีๆค่ะเพราะๆ
ดังเวอร์ เอาเดียว ต้องดึงแล้ว ที่ไหลไป ไหลไป ที่ยืนย้อนคืน แต่ตรงนี
ท่านั่งอุบาทมากเลยค่ะ
้ ที่ฉันยืน มองเห็นเธอ ไม่มีวันย้อนมา จะบอกกับเธอว่าเสียใจ เพราะการใจที่คุณตา ปัญหา แต่ว่ามันก็เธอ ไป จากตรงไหน อยากที่ ดีกว่า ยังจะทางใจ ยังเป็นคนนั้น ฉันมันก็ที่ใจ ไม่ไหว เอาใจใส่ ใจ มันที่ไป บอกว่าฉันรักเธอ ส้มซุป
เดี๋ยวร้องเพลงกระแตให้ฟังเพลงลูกทุ่งบ้าง
อะไร
ร้องเพลงกระแตให้ฟัง
ไลถ่ายตัวเองตอแหลถ่ายตัวเองไง
เออเรื่องกูจะร้องเพลงกูสัตว์เรื่องอะไรนะเออ
รอ เออโต
ฮะ
ใครชวน
กินเชอรี่
กินเชอรี่
กินไหม
กินไหมแดกปะ
โลละ1,000 บาท
เฮ้
500 บาท
เฮ้
วันนี้พาเด็กคนแก่คนชราและคนป่วยมาเที่ยว ใช่ปะ
ฉันไม่แก่
ฮะ
ไม่แก่
ไม่แก่
มึงแก่
อายุเท่าไหร่
อายุ20
20ไม่แก่
ไม่แก่
โอเค
หน้ายังเด็กอยู่
นายยังเด็กไปแหกรถมาเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
เพื่อนบอกว่าไปแหกรถมาเป็นยังไงบ้าง
หน้าช้ำไปสิคะ
หน้าเนี่ยดูหน้า
หน้าดูหน้า
ดูหน้า
ดูหน้า
นี่กำลังเป็นแผลเป็น
สดเวอร์ค่ะหน้าสดจริงใจจริง
หน้าสด วันก่อนสดกว่านี้อีกตอนล้มมาใหม่ๆ
กูมันคนจน อีนี่คนรวยทำหน้ามากี่ร้อย กี่ร้อย
กูไม่ได้ทำไปนวดหน้ามา400
ไอ้เหี้ย อีเหี้ยนี่นั่งกินเชอรี่โลเท่าไหร่
ครึ่งโล500
กูมาแต่ตัว
ทัวร์ยกแก๊ง
ทัวยกแก๊ง มึงเข้าใจปะ
เข้าใจ
เข้าใจปะอีตาย
กูเข้าใจเว้ยว่ามึงทัวร์ยกแก๊งแถมจะไปแก๊งบ้านกูอีกแม่บอกว่าทำกับเจียวไว้ให้มันหม้อยักษ์บอกว่ากินไม่หมดมึงไม่ต้องกลับ
แล้ว
เป็นกูกูไป
แล้วทำไมกูจะไม่ไปใช่ปะ
ใช่แต่ตอนนี้มันเข้าตา
เพราะอะไรกูไป ออกไปไล่เขาตาแสบตา
แดด แดดมาก เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
ลอง
เพลงกึ่งวัยรุ่นกึ่งสตริงกึ่งแม่งหมด
คิ ดถึงใครปะ
ไม่คิดถึง
ไม่แน่นะ
คิดถึงณเดชน์
ณเดชน์เหรอณเดชน์ไปต่างประเทศเหรอ
ไปตามณเดชน์เป็นสายยะ เข้าเรื่องเลย
ร้องเพลงเหรอร้องเพลงอยากฟังเพลงวะ
จะฟังเพลงเราฟังเพลงกันเถอะอย่าไปสน
อะไรนะ อะไรนะ
อยากฟังเพลง
อีสุไปทำเล็บมาไว้
เดี๋ยว
25
25กูเล็บขาด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต่างกันเท่าไหร่นะ
10 คะแนน
ได้เท่าไหร่
เมื่อกี้ไอ้ 73
เมื่อกี้73 นี่
เมื่อกี้ 73
ตอนนี้ 83
83
อีนี่เมาเปล่า
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
เออไม่เมาแต่ไม่มันเดี๋ยวอุ้ยแรง
ว้าวว้าวว้าว
แรงอ่ะ
เอาสู่เพลงอะไรสู่เพลงอะไร
ตัวเพลงอะไรอ่ะ
นี่กระเป๋าโดเรมอนมีตังค์
อย่าล้วงผิดนะคะ
ปัญญาอ่อนกันเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าล้วงผิดเดี๋ยวไปล้วงตรงนี้
มีตังค์ อยู่นี่ นี่มีกระเป๋าโดเรมอนมีอันนี้มีตังค์อยู่30ไปร้องเพลง
เอาเพลงไป พี่ตูน
มึงรวยเหรอบ้านมึงก็มีไมคาราโอเกะไม่ใช่เหรอ
อยากร้องที่บ้านเหมือนกันแต่หมวยไม่อยากร้อง